สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการดูเครื่อง refurbish จากศูนย์นะครับ ที่เป็นของตัว Apple เองนะครับ ดูไม่ยากนะครับ หลักพื้นฐานดูง่ายๆ ก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เห็นไหมครับเครื่องไม่โฟกัส กล้องไม่โฟกัสโอเค แล้วก็ไปที่เกี่ยวกับทั่วไปนะครับ แล้วก็ไปที่เกี่ยวกับ เพื่อดูตัวโมเดลนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง refurbish ที่มาจากจีน เอ้ย ขอโทษนะครับ เป็นเครื่อง refurbish ที่มาจากศูนย์ ตัวโมเดลตัวนี้จะเป็นตัว F นะครับ โดยส่วนมาก ถ้าเป็นตัว M เนี่ยก็คือเป็นเครื่องใหม่เลยนะครับ เครื่องไม่ได้ refurbish ถ้าเป็นเครื่อง refurbish โมเดลตัวนี้จะเป็นตัว F นะครับ ถ้าเป็น refurbish จากศูนย์ Apple นะครับ โอเคนะครับ ส่วนถ้าเป็นเครื่อง refurbish จากจีน อย่างเช่นบอร์ดที่เป็นของเครื่องยำมาแล้วครับ โดยส่วนมากเขาจะเรียกกันนะครับลักษณะนั้น ส่วนมากผมว่าดูพื้นฐานด้านนอกก็น่าจะทราบได้นะครับ อย่างเช่น ปุ่มกดเนี่ยครับ ตัวเนี้ยมันจะไม่รู้สึกแน่นนะครับ มันจะรู้สึกแบบหลวมๆอะครับ แล้วก็ตัวปุ่มโฮมมันจะรู้สึกได้เลยนะครับ ถ้าเวลาจับและสัมผัสอยู่มันจะรู้สึกได้ว่ามันไม่แข็งแรงอะครับ นะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ ในส่วนของการดู refurbish เครื่องศูนย์ เครื่องจากศูนย์นะครับ เป็น refurbish เครื่องจากศูนย์ ตัวศูนย์เอง ตัวโมเดลก็จะเปลี่ยนเป็นจาก M มาเป็น F นะครับ ครับ สวัสดีครับ